มือถือหายแก้ไขก่อน เมื่อเพื่อนๆไม่อยากให้มือถือเพื่อนๆหายและค้นหาไม่ได้ เพื่อนๆสามารถที่จะแก้ไขโดยการตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอ หรือใส่สแกนลายนิ้วมือ และวิธีติดตั้งแอป Find My Device ไว้บนมือถือของเพื่อน เพื่อสามารถที่จะทราบได้ว่ามือถือของเพื่อนอยู่ตรงไหนดูแลตรงไหนได้ มีขั้นตอนและวิธีการอย่างไร ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนไปที่ตั้งค่า แล้วเพื่อนๆไปที่ลายนิ้วมือและรหัสผ่าน ส่วนยี่ห้ออื่นก็จะเป็นแตกต่างกัน ก็จะเป็นประมาณรหัสผ่าน และเพื่อนใส่รหัสผ่านตรงนี้เข้าไปสำหรับมือถือ Android ให้ไปที่ตัวของ Play Store และเพื่อนไปช่องค้นหาด้านบน แล้วพิมพ์ Find My Device มันก็จะมีตัวแนะนำขึ้นมาให้เพื่อนเลือก Find My Device จากนั้นทำการติดตั้งทำการเปิดขึ้นมา ถ้าเพื่อนเข้า Gmail โดยใช้เมล Gmail ของเพื่อนก็จะทำการดำเนินต่อได้เลย แล้วใส่รหัสผ่าน Gmail ของเพื่อนทำการลงชื่อเข้า แล้วก็ทำการอนุญาต มันก็จะปรากฏรุ่นมือถือของเพื่อนเพื่อนๆตามค้นหา แล้วมันจะสถานที่ปัจจุบันที่มือถือของเพื่อนอยู่ เพื่อนๆก็สามารถที่จะค้นหาโทรศัพท์มือถือของเพื่อนได้แล้ว